4มาดูครับยกที่3คู่เอกนำรายการเพชรมรกตครับ จากนครราชสีมาครับน้ำเงินจากอุบลราชธานีดีเซลน้อยเตะขวาเบิ้ลไป2ดอก
อีกคู่ไหมครับ โอ้ยเอาละครับ ขึ้นคอได้ไหมยังขึ้นไม่ได้ เสียบไปก่อนครับ ฝั่งของเพชรมรกต ตีคืน ดีเซลน้อยตีคืน ใกล้เชือกครับเป็นทั้งคู่นะครับ
เปิดเกมมาเดินลุยเลยนะครับดีเซลน้อยเดินลุยก่อนนะครับอ้าวออกนำสะบัดโดนซ้ายจับยกเฮ้ยตบลูกนี้โดนเหลี่ยม
โอ้ ลูกเก่งเขาเลยครับ จับขาแล้วตัดล่างครับล้มลงไปหลายครั้งครับทางด้านเอาคืนดีคุณทำได้ผมก็ทำได้ฮะ
อันควัน
เป็นสอง ได้สองก็ได้หนึ่ง สร้างจังหวะกันใหม่ขวามาหนักไม่ถึงครับปลาย เอาละครับใครตีใคร ก่อนครับเพชรมรกตตีไม่หนัก
วางขวาครับวางขวาได้ดีแต่ว่าแม่โดนลูกนี้ครับแม่เตะหงายเลย
แล้วล้มเท่ากันแล้วครับคนละสองแล้วครับ ชกละเอียดทั้งคู่ครับ เอ็นยาวตั้งศอกเข้าไปทั้งคู่ฮะ เสียบซ้ายไม่ถึง ทางหน้ายัดซ้ายคืนครับโอ้
ศอกอีกแล้วครับ ศอกอีกแล้วครับจังหวะบวกกัน โอ้ เพชรมรกตบวกด้วยศอกครับระยะประชิด หงายไปอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้ศอกอีกแล้วครับ
ยก4กับยก3
ตู้แตกอีกแล้วครับโอ้โหก่อนหน้านี้ก็ศอกครับ
ครับ
แต่ที่น่าจะเป็นศอกขวานะครับเดี๋ยวดูครับช็อตเด็ดเจ็ดสีครับนี่คือพิษสงของมวยไทยดูนะครับ ดูจังหวะสับศอกนะครับดันเข้าไปครับ บวกศอกครับขวาศอกขวานะครับ วันชัยน้อยนั้นทำศอกซ้าย เพชรมรกตนี่ติดเชือกแล้วบวกศอกครับหงายตึงครับหลับกลางอากาศ ดูนะครับจังหวะเปิดหน้าพอดีครับโอ้โหคางครับ คางล้วนๆไม่มีอย่างอื่นปนเลยครับ ฉลองชัยครับโอ้โหเพชรมรกต